เรื่องราวของโลกอนาคตในปีคศ สองพันเก้าสิบสอง ครับ ในตอนนั้นโลกของเรากำลังจะล่มสลาย สิ่งมีชีวิตแทบจะไม่สามารถอาศัยอยู่บนโลกนี้ได้อีกต่อไป เพื่อความอยู่รอดของมวลมนุษยชาตินะครับ จึงจำเป็นที่จะต้องหาบ้านใหม่ให้เร็วที่สุด ในขณะเดียวกันพวกคนร่ำรวย ผู้มีอำนาจและชนชั้นสูง ได้สร้างยานอวกาศเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย มีชื่อเรียกว่า Utopian Skies ในขณะที่ผู้คนที่เหลือต่างต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดอยู่บนโลกมนุษย์ ที่ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นเพียงซากปรักหักพัง สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสปอยหนัง Space Sweepers ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ชนชั้นขยะปฏิวัติจักรวาล และก่อนจะไปชมสปอยกันนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์ครับ และถ้าใครยังไม่กดติดตามนะครับ โปรดกดสักครั้งให้ผมเบาๆ แต่จะเป็นกำลังใจให้ผมมหาศาลเลยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเราก็มาฟังสปอยกันเลยครับ แทโฮ อดีตหัวหน้ายามอวกาศที่กำลังตามหาลูกสาวที่หายไปเมื่อสามปีก่อน เขาเอาข้าวมาแลกกับเงิน และก็พยายามขอดูหน้าเด็กที่เจ้าหน้าที่ ยู ที เอส เก็บมาได้ พอได้ดูก็ไม่ใช่ลูกของเขา โลกในตอนนี้นะครับในปี สองพันเก้าสิบสอง กำลังจะล่มสลาย ฝุ่นเต็มโลก ผู้คนต่างสวมหน้ากากกัน จนต้องมีการไปสร้างที่อยู่ใหม่ ที่บนฟ้ามีชื่อว่า ยู ที เอส ซึ่งสร้างโดย ซัลลิแวน โดยสถานที่นี้จะมีแค่บางคนเท่านั้นที่ถูกคัดมา ซึ่งมันอุดมสมบูรณ์มากๆ แต่ว่ามันก็ได้ทิ้งขยะทั้งหลายลงไปที่อากาศและก็โลก ซึ่งมันเป็นมลพิษมากๆ เรียกได้ว่าที่ ยู ที เอส อาจจะเป็นเหมือนสวรรค์ แต่มันนั้นก็กำลังทำลายโลก นายคนนี้พานักข่าวจากโลกมาดูงานที่ ยู ที เอส และนักข่าวคนหนึ่งก็ด่าซัลลิแวนว่า ยู ที เอส มันกำลังทำลายผู้คนบนโลก ที่นี่อาจจะคือสวรรค์ แต่ว่าบนโลกจะตายกันหมดแล้ว ตัดมาที่อวกาศ พวกนักกวาดอวกาศกำลังแย่งขยะกันอยู่ เพื่อเอาไปขายเอาเงิน ในระหว่างนั้น ยานของแทโฮก็มาแย่งด้วย ซึ่งคนในยานของพระเอกก็มีด้วยกันสี่คน สามมนุษย์ หนึ่งหุ่นยนต์ ซึ่งประกอบไปด้วย พระเอกแทโฮ อดีตหัวหน้ายามอวกาศของ ยู ที เอส กัปตันจาง สาวแกร่งเกินหน้าผู้ชาย ไทเกอร์พัก ช่างเครื่องนักเลงหัวไม้ แต่ว่าใจดี แล้วก็หุ่นยนต์ปากกวนอวัยวะอย่างบับ พวกเขาทำงานเป็นพวกคอยเก็บกวาดเอาขยะจากอวกาศมาแลกเอาเงิน ซึ่งพระเอกเขาต้องการเงิน เพื่อไปเป็นค่าตามหาลูกให้กับเจ้าหน้าที่อวกาศ ตัดมาที่แทโฮอยู่กับคาลุม พนักงานจ่ายเงิน และในขณะนั้นโทรทัศน์ก็ประกาศว่ามีเด็กที่เป็นไซบอร์ก แอนดรอยด์ได้หายไป ชื่อว่าโดโรธี และบอกว่าใครเจออย่าให้เข้าใกล้ ให้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ เพราะว่าเด็กคนนี้อันตรายและเป็นอาวุธทำลายล้าง พวกเขาทั้งสี่คนกำลังเล่นไพ่กันอยู่ แต่แล้วก็ทะเลาะกันกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ไทเกอร์คิดว่ากัปตันขโมยของไปซื้อเหล้า แทโฮโมโหที่เงินกองทุนเป็นแสนที่กัปตันเอาไปลงทุนมันหายไปหมด และพวกเขานั้นก็ตีกัน และการตีกันครั้งนั้นมันก็ทำให้ยานเสียหาย พวกเขาเลยต้องออกไปซ่อมยาน แต่ระหว่างซ่อมอยู่ๆก็มีแสงออกมาจากยาน พระเอกจึงเข้าไปดู ปรากฏว่าเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งคือโดโรธีครับแอนดรอยที่สูญหายไปนั่นเอง ตัดมาในยานพวกเขานั้นก็กำลังถามความเป็นมาของโดโรธี แทโฮก็ถามว่าที่บ้านมีตังค์หรือเปล่า เด็กก็ตอบว่าหนูไม่มีบ้าน ไทเกอร์ได้ฟังก็ถอนหายใจ บัฟทวงทรงผมหัวเห็ดของโดโรธีคุ้นๆ แทโฮได้ยินทำให้เขานั้นนึกถึงลูกสาวตัวเอง พวกเขาทั้งสี่คนอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ และกำลังฟังข่าวของโดโรธี ในข่าวแจ้งว่าในตัวเด็กมีระเบิดไฮโดรเจนจิ๋วติดอยู่ พวกเขาทั้งหมดหันมาหาโดโรธีพร้อมกัน และดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังจะระเบิด แทโฮบอกให้ทุกคนหมอบลง แต่ที่ไหนได้เธอแค่จาม พวกเขารีบพากันออกไปจากห้องนั้นเพราะว่ากลัวโดโรธี โดโรธีอยู่ในห้องนั้นคนเดียว เธอได้เห็นต้นไม้ที่ตายแล้ว แล้วเธอนั้นก็ได้ทำให้มันมีชีวิตและออกดอกอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งนี่คือพลังพิเศษของเธอ คือเธอสามารถฟื้นฟูสิ่งที่ตายไปแล้ว ให้มันมีชีวิตและก็เติบโตได้ พระเอกจึงนัดทุกคนมาประชุมกัน และบอกจะทำเงินจากโดโรธี โดยจะไปเรียกหนึ่งล้าน พอตกลงกันเสร็จ พวกเขานั้นก็ได้โทรไปหาคังคยอนอู พ่อของเด็ก เพื่อเรียกขอค่าไถ่เด็ก พอโทรไป พ่อเด็กก็ถามเพียงว่าจะเอาเท่าไหร่ พวกพระเอกบอกไป แปดแสนครับ ฮยอนอูจึงบอกว่า สองล้าน เพียงขอแค่ได้ตัวเด็ก พวกพระเอกพากันดีใจกันใหญ่ครับ พวกเขานั้นก็นัดพบกันเพื่อส่งมอบเด็กในตอนบ่าย ระหว่างพวกเขาคุยกัน ซัลลิแวนก็แอบฟังอยู่ และสั่งให้ไปฆ่าเด็กนั้น ระหว่างที่พวกเขาส่งตัวกัน ตัดมาที่พวกเขากำลังจะพาเด็กไปส่ง อยู่ๆก็มีตำรวจจาก ยู ที เอส มาตรวจ พวกเขารีบเอาโดโรธีไปซ่อน ตำรวจเข้ามาก็ถามนู่นนี่นั่น และเหลือไปเห็นต้นมะเขือเทศที่โต ทำเขาแปลกใจ ทุกคนในนั้นก็แปลกใจเหมือนกัน ตำรวจเหลือไปเห็นเด็กที่อยู่อีกห้อง พวกพระเอกพากันห้ามเอาไว้ ทั้งยัดเงินต่างๆนานา แต่ตำรวจก็ไม่ฟัง แต่ทว่าพอเข้าไปในห้องนั้นก็ไม่เจอเด็ก เพราะว่าเด็กหลบเก่งมาก กัปตันเลยเข้ามาและพูดกับบัฟว่า บันทึกไว้หมดไหม เธอบอกตำรวจคนนั้นว่าได้บันทึกไว้หมดแล้วว่าเขารับเงิน แถมนี่ไม่ใช่เวลางาน ถ้าหากไปฟ้อง ยู ที เอส เขาโดนหนักแน่ สุดท้ายตำรวจก็ออกไปแต่โดยดีครับ พวกเขามาแลกตัวกันที่ผับ แทโฮกับไทเกอร์พาเด็กมา ส่วนกัปตันกับบัฟอยู่บนยาน พอตอนแลกของกัน ฮยอนอูส่งเงินให้สองล้าน แต่ถ้าว่าเด็กไม่อยู่ที่ในใส่ของนั่น พระเอกก็ตกใจ จึงออกรีบตามหาในผับ โดโรธีเดินอยู่ในผับ ผู้คนในผับเห็นเข้า ดีเจจึงปิดเสียงเพลง ทุกคนในนั้นเห็นโดโรธีก็รู้ว่า นี่คือแอนดรอยที่หายไป และมีระเบิดฝังอยู่ พวกเขาก็พากันวิ่งหนีจนหมดครับ ในขณะนั้นพระเอกก็วิ่งมาเพื่ออุ้มเอาโดโรธี และพวก ยู ที เอส ที่ซิลวันส่งมาที่แอบซุ่มอยู่ก่อนหน้านั้น ก็รัวยิงปืนมาใส่โดโรธี แต่ทว่าโดโรธีครับสามารถที่จะใช้นาโนสลายกระสุนได้ กัปตันที่อยู่บนยานเห็นแล้วยังอึ้งเลย และพระเอกก็พาเธอวิ่งหลบไปได้สำเร็จ ตัดมาที่ยานแทหัวหัวเสียที่ไทเกอร์นั้นคืนเงินให้กับฮยอนอูไป และมีปากเสียงกันเล็กน้อย แทโฮจึงบอกว่าจะโทรไปหาพ่อเด็กใหม่ แต่กัปตันทุบโทรศัพท์ทิ้ง และบอกว่ามีคนดักฟังต้องเปลี่ยนมาใช้สัญญาณของตัวเองแทน โดโรธีกลัวแทโฮที่มองด้วยสายตาดุๆ ไทเกอร์จึงเข้าไปปลอบและบอกว่าไม่มีอะไร กัปตันดูรูปที่โดโรธีวาด ซึ่งเธอชอบวาดรูป ก่อนหน้านี้ก็วาดไทเกอร์มาแล้ว โดโรธีมาหาแทโฮเพื่อมาขอกรรไกรไปตัดมะเขือเทศ พวกเขาทั้งสองคนเลยไปตัดมะเขือเทศกัน และก็เอาไปขายที่โรงงาน ขายได้ลูกละหนึ่งดอลลาร์ ซึ่งขายดีมากเลยทีเดียว โดโรธีเนี่ยเป็นเด็กที่โคตรน่ารักเลยครับ ซึ่งไทเกอร์นะครับเอ็นดูเธอมาก แต่ว่าแทโฮกลับอยากที่จะแลกตัวเร็วๆ เพราะว่าอยากได้เงินเพื่อไปตามหาลูกสาว ระหว่างที่บัฟแต่งหน้าให้กับโดโรธี เธอก็ถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยแทโฮดุแบบนี้ไหม บัฟก็ได้เล่าประวัติของแทโฮให้เธอฟัง ซึ่งแทโฮเมื่อสามปีก่อนเป็นหัวหน้ายามอวกาศ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงเลยทีเดียว วันหนึ่ง เขาได้เจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง อายุเจ็ดเดือน ตามปกติแล้วต้องส่งกลับไปที่โลก แต่ว่าเขานั้นกลับเอามาเลี้ยงเอง เขายังรับปากลูกด้วยว่าจะเป็นพ่อที่ดีที่สุดในโลก ลูกสาวเขามีชื่อว่าสุนี เขารักสุนีมาก และเขานั้นโดนซัลลิแวนไล่ออกด้วยข้อหาที่ไม่เคลียร์ จากชีวิตสูงสุดลงสู่จุดต่ำสุด เขาใช้ชีวิตเร่ร่อนกับลูกเป็นปี และเขานั้นก็ได้พลัดกับลูกตอนเศษขยะขนาดใหญ่ ตกลงใส่โรงงาน ลูกของเขานั้นตกลงไปในอวกาศ และเธอก็ได้หายไปตั้งแต่นั้น ภายในเวลาสามปีสุนีจะหลุดจากวงโคจรและหายไปตลอดกาล ซึ่งตอนนั้นแทโฮไม่มีเงินค่าจ้างให้กับเจ้าหน้าที่ในการออกตามหาเธอ เขาเลยต้องการเงินมากๆในตอนนี้ ตัดมาที่ฮยอนอูโทรมา แทโฮตื่นเต้นและก็รีบมารับสายด้วยความดีใจ และพวกเขานั้นได้ทำการนัดกันอีกครั้งเพื่อแลกตัวโดโรธี พอนัดกันเสร็จไทเกอร์ในตอนนี้เหมือนว่าไม่อยากที่จะแลกตัวโดโรธี เขาไม่อยากให้เธอไป แต่แทโฮก็พยายามอธิบายว่าเราต้องใช้เงิน หนี้ก็เยอะ ภาระมากมาย พวก Black Fox มาลักพาตัวโดโรธี พวกพระเอกก็พากันตามหา พอจับตัวพวกนั้นได้ ซึ่งปรากฏว่าคือคารุม คารุมจึงเล่าที่มาที่ไปว่า แท้ที่จริงแล้ว Black Fox คือองค์กรสิ่งแวดล้อม และเขานั้นจะไม่ยอมให้พาตัวโดโรธีไปส่ง และบอกว่าโดโรธีจะโดนพาตัวไป แล้วนำไปสู่ใจกลางโรงงาน ซึ่งมีระเบิดไฮโดรเจนอยู่ที่นั่น แล้วทำการระเบิดโดโรธี จากนั้นดาวโรงงานจะตกลงไปที่โลก พื้นโลกจะแตก คนกว่า สามพัน ล้านคนต้องตาย นั่นคือแผนของซัลลิแวน จากนั้นครับพวกทหารจาก ยู ที เอส ก็บุกมาเอาตัวโดโรธี แทโฮจึงบอกพวก Black Fox ว่าไปเจอกันที่นัดพบโดโรธี แล้วพวกเขาก็แยกทางกัน แทโฮบอกให้โดโรธีขึ้นขี่หลัง แล้วหนีออกทางปล่องไฟ จากนั้นก็วิ่งหนีทหาร ดี ที เอส ที่สะพานเชื่อมโรงงาน ระหว่างนั้นก็มีหัวหน้าทหาร ดี ที เอส วิ่งตาม สุดท้ายเรียกพวกเขานั้นพาโดโรธีขึ้นยานวิกตอรี่ของพวกเขาได้สำเร็จ แทโฮเข้าไปขับแทนกัปตัน แล้วพวกเขาก็ขับออกจากโรงงาน พอขับออกไปสักพัก นาโนบอทปกคลุมยาน ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อยาน ต้องอพยพออก แต่โดโรธีก็ใช้พลังของเธอช่วยยานเอาไว้ได้ และตอนนี้กลุ่มพวกพระเอกก็ถูกตามล่าจาก ดี ที เอส โดยถูกเหมารวมว่าเป็นพวก Black Fox ไปแล้ว หลังจากนั้นคารุมก็โทรมาและบอกว่าเจอฮยอนอูแล้ว พวกพระเอกเลยขับยานไปหาคารุม โดโรธีได้พบกับพ่อของเธอ เธอเข้าไปกอดพ่อ ทั้งสองคนก็ร้องไห้ จากนั้นไม่นานพวก ยู ที เอส ก็มาโจมตี พวกนั้นได้รับคำสั่งให้จับเป็นโดโรธีแล้วก็พวกยานวิกตอรี่ นั่นก็คือพวกพระเอกนะครับ นอกนั้นฆ่าให้หมด ทหาร ดี ที เอส ได้จับตัวโดโรธีไป และฆ่าพวกคารุมตายจนหมด รวมถึงพ่อของโดโรธี ฝีมือการต่อสู้ของพวกพระเอกสู้ทหาร ดี ที เอส ไม่ได้เลยครับ แล้วซิลิแวนก็เข้ามา แล้วก็เอาเงิน สี่ ล้านให้กับพระเอก และบอกว่ารับเงินไป แล้วไปตามหาสุนีลูกของนายซะ แทโฮก็พูดอะไรไม่ออก เห็นเงินก็ตาค้าง แล้วก็คุกเข่าสัมผัสเงิน พระเอกเอาส่วนแบ่งของเขา แล้วจะไปตามหาลูก แต่ว่าพวกไทเกอร์และก็กัปตันจะไปช่วยโดโรธี ซึ่งพระเอกไม่เห็นด้วย แต่พวกนั้นก็จะไปอยู่ดี สุดท้ายพวกเขาเลยแยกทางกัน พระเอกไปตามหาลูก เหลือไทเกอร์กับกัปตันอยู่ที่ยานวิกตอรี่ พระเอกเอาเงิน สี่แสน ไปหากรมค้นหา เจ้าหน้าที่บอกว่าเงินเยอะขนาดนี้สามารถหาเจอได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แทโฮก็มานั่งรอ และเขานั้นก็ได้เปิดดูสมุดโน้ตของลูกสาว เขาเจอประโยคหนึ่งซึ่งลูกเคยเขียนให้เมื่อช่วงที่เขาตกอับ แล้วยื่นให้เขาอ่านเมื่อตอนที่เขานั้นเล่นการพนันอยู่ แต่ว่าเขาไม่สนใจที่จะอ่าน แทโฮก็ร้องไห้อย่างหนักเลยครับ แทโฮตัดสินใจกลับไปขึ้นยานวิกตอรี่ พวกไทเกอร์เห็นก็ดีใจมาก จากนั้นพวกเขาก็จะไปช่วยโดโรธี เหมือนว่าแทโฮจะนึกขึ้นได้ว่าโดโรธีสามารถใช้พลังของเธอเพื่อช่วยให้เขานั้นได้คุยกับลูกสาวได้ ทันทีที่พวกเขาออกยาน ก็มี missile จากทหาร ยู ที เอส ยิงมาเต็มหมดเลยครับ พระเอกขับยาน กัปตันชางยิงสกัดอยู่ด้านหลัง ไทเกอร์ดูแลปัญหาของยาน ส่วนบัฟออกไปนอกยานเพื่อช่วยกัปตันสกัดพวก ยู ที เอส ตัดมาที่ซัลลิวาน เมื่อรู้ว่าทหารฆ่าพวกพระเอกไม่ได้ เขานั้นก็เลือดขึ้นมือเลยครับ ซึ่งถ้าเขาโกรธเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆมีพลังงานบางอย่าง เส้นเลือดจะขึ้นที่ตามมือแล้วก็หน้าเลยครับ พวกพระเอกไปถึงใจกลางโรงงาน และเข้าไปช่วยโดโรธี แต่กัปตันช้างก็บอกว่า ถึงพาโดโรธีออกไปก็ไม่มีประโยชน์ พอระเบิดทำงาน มันจะทำลายนาโนบอทในระยะ ห้าพัน กิโลเมตร ถึงแม้ว่าโดโรธีจะรอดชีวิต แต่ว่าเธอนั้นก็จะป่วย และก็ช่วยฟื้นฟูโลกไม่ได้ พระเอกเลยเสนอไอเดียให้พาโดโรธีออกไปจากที่นี่ให้เกิน ห้าพัน กิโลเมตร เพื่อให้เธอนั้นไม่เป็นอะไร พอตกลงกันได้ แทโฮกำลังจะพาโดโรธีออกไป แต่ทว่าหัวหน้ายาม ดี ที เอส ก็บุกเข้ามา ไทเกอร์จึงบอกให้ทุกคนหลบไป เดี๋ยวฉันจัดการเอง ไทเกอร์ปิดประตู แล้วสู้กับทหารสาว ดี ที เอส สองคน ปรากฏว่าไทเกอร์ชนะไปแบบหวุดหวิดเลยครับ ในขณะนั้นก็มีโดรนจู่โจมจาก ดี ที เอส กว่า เก้าสิบแปด ลำ วิ่งเข้ามา กัปตันช้างจึงขอความช่วยเหลือจากนักกวาดอวกาศในโรงงาน บอกว่าถ้ากลัวตายก็หนีไป ถ้าไม่ก็มาสู้ตายด้วยกัน พวกนักกวาดอวกาศทั้งหลายนำโดยปีแอร์ ก็พากันออกมาหลายลำเลยครับ จากนั้นก็เป็นการปะทะกันของนักกวาดอวกาศของโรงงานกับโดรนจู่โจมของ ดี ที เอส ท่ามกลางอวกาศเลยครับ ซึ่งพื้นหลังเนี่ยมันสวยโคตรๆเลยนะครับจากนี้ พระเอกปล่อยให้พวกปีแอร์สู้กับโดรนและพวกเขานั้นก็พายานวิกตอรี่ขับไปให้ถึง ห้าพัน กิโลเมตร แต่ทว่าซัลลิแวนมาดักหน้าไว้ก่อนครับซัลลิแวนเข้าโจมตียานวิกตอรี่และถามหาโดโรธีในขณะนั้นยานวิกตอรี่พลังงานไม่พอที่จะขับไปให้ถึง ห้าพัน กิโลเมตร พระเอกจึงสั่งให้เปิดพลังงานฉุกเฉินซึ่งพลังงานฉุกเฉินนั้นใช้ได้แค่เพียงแค่ยี่สิบวิแต่ไทโฮบอกว่าแค่นั้นก็เพียงพอ กัปตันชางจึงไปเปิดพอเปิดยานวิกตอรี่ก็แล่นด้วยความเร็วอีกครั้งสุดท้ายพวกเขาวิ่งไปจนถึงระยะทาง ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรพร้อมกับพลังงานของยานที่หมดไทโฮกับสภาพที่ปากซีดๆก็บอกว่าเขารักทุกคนไทเกอร์ก็บอกว่าดีใจที่ได้อยู่กับพวกนายทุกคนบอกลากันเหมือนว่ากำลังจะตายแล้ว ซัลลิแวนที่อยู่ด้านหลังยานวิกตอรี่ก็ยังตะโกนหาโดโรธีอยู่ กัปตันจางจึงบอกซัลลิแวนว่า โดโรธีน่ะไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกไอ้โง่ แล้วอธิบายว่าก่อนหน้านั้นที่โรงงาน พวกเขานั้นได้วางแผนที่จะเอาระเบิดมาแล้วให้โดโรธีอยู่กับปีแอร์ที่โรงงานพวกเขาตัดสินใจที่จะเอาระเบิดไปด้วยเพราะยังไงซะมันก็จะระเบิดจึงจะเอามันมาระเบิดที่ระยะ ห้าพัน กิโลเมตรแล้วตายพร้อมกัน มีแผนนี้แผนเดียวที่จะทำให้โดโรธีอยู่รอดปลอดภัยและก็สามารถช่วยฟื้นฟูโลกได้ แล้วยานวิกตอรี่ก็ระเบิดครับซัลลิแวนได้รับแรงระเบิดเต็มๆยานสองลำก็แตกสลายไปชาวโลกเห็นการระเบิดที่นอกโลกต่างพากันโล่งใจที่โรงงานไม่ระเบิดแล้วโดโรธีเห็นยานของพวกพระเอกระเบิดนะครับเธอจึงใช้พลังของเธอปกป้องยานวิกตอรี่เอาไว้ทำให้พวกพระเอกที่อยู่ในยานนั้นไม่ตายครับสุดท้ายซัลลิแวนตายนะครับโลกปลอดภัยโดโรธียังมีชีวิตและยานวิกตอรี่กับพวกพระเอกก็ยังอยู่ดี แทโฮกับไทเกอร์กอดกันดีใจที่ยังรอด จากนั้นเมือง ยู ที เอส ก็ออกแถลงการณ์ขอโทษที่ปกปิดเรื่องนี้เอาไว้และให้สัญญาว่าจะช่วยกอบกู้โลกตัดมาที่พระเอกครับกำลังที่จะทำการสื่อสารกับลูกสาวของเขาโดยใช้โดโรธีเป็นสื่อกลาง โดโรธีสามารถที่จะสื่อสารกับนาโนบอทรอบตัวเธอได้พูดง่ายๆก็คือโดโรธีเนี่ยจะค้นหาสุนีในอวกาศแล้วให้แทโฮได้สื่อสารกับสุนีนั่นเองครับแต่ถ้าว่าจะไม่ได้เจอตัวกันจริงๆเจอกันผ่านความรู้สึกหรือว่าในจิตใต้สำนึก พอพระเอกได้เจอกับลูกสุนียื่นสมุดที่เธอเขียนให้แทโฮก็เข้าไปกอดสุนีเขาร้องไห้อย่างหนักเลยครับแล้วก็ขอบคุณลูกที่มาหา หลังจากนั้นสุนีก็ออกนอกวงโคจรซึ่งเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่สามกันยายนปีสองพันเก้าสิบสอง สุนีได้หายออกไปจากวงโคจรตลอดกาลแล้วครับตัดมาที่พวกเขาห้าคนนะครับกินข้าวอยู่ด้วยกันซึ่งบัฟในตอนนี้ไปแปลงโฉมเป็นหญิงแล้วนะครับจากเมื่อก่อนเป็นหุ่นยนต์และตอนนี้พวกเขานั้นก็กลายเป็นครอบครัวใหม่โดโรธีได้ลงไปปลูกต้นไม้ที่โลกบ้างบัฟก็กลายเป็นพี่สาวจริงๆของโดโรธีกัปตันจางเลิกดื่มเหล้าไทเกอร์ก็ไปลบรอยสักออก และแทโฮก็ได้ซื้อรองเท้ามาใหม่เป็นสิบคู่เลยครับซึ่งก่อนหน้านั้นแทบไม่มีรองเท้าใส่ ตัดมาที่ยานวิกตอรี่พวกเขานั้นอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันและก็ได้ออกไปล่าขยะอวกาศอีกครั้งครับ และเรื่องราวของ Space Sweepers ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถือว่าสนุกเอาเรื่องเลยนะครับ ใครที่ไปดูในโรงมาแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถแสดงความเห็นได้เลยนะครับ และถ้าสปอยในคลิปนี้นะครับ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ก่อนจากกันครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ และถ้าใครยังไม่กดติดตาม โปรดกดให้ผมหนึ่งครั้งเบาๆครับ แต่ว่าจะเป็นกำลังใจมหาศาลให้กับคนทำคลิปเลยนะครับ คลิปนี้ผมมีแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับตะลุยหนัง สวัสดีครับ